งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ครูจำเป็นสุวรรณศรี ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านยี่งอ จังหวัดนราธิวาส เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้า ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาโรงเรียนวัดสามี จังหวัดสงขลา ระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนสตรียะลา จังหวัดยะลา และระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตจากวิทยาลัยครูยะลา
สายลมโชยผ่าน เป็นสัญญาณแห่งการเวลา
ประวัติการทำงานปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ บรรจุรับราชการโรงเรียนบ้านบงออำเภอระแงะ
ทางที่สร้างสรรค์ ต้อง
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก
อำลาด้วยความอา
โรงเรียนบ้านดูทรงยอ
ลัย
อำเภอระแงะ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
สถานะเปลี่ยน
โรงเรียนบ้านตะโลมิยออำเภอยี่งอและปี
ความเกษียณนำทางห่างไกล
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ทางที
โรงเรียน่บ้านยี่งอ
ทุกลมหายใจ
อำเภอยี่งอ
ผูกจิตไว้
กิจกรรมภาคภูมิใจในชีวิตราชการตั้งแต่บรรจุราชการถึงเกษียณอายุ
กับคำว่า
มีความภาคภูมิใจที่มีอาชีพเป็นครูซึ่งมีอาชีพที่สร้างคนให้เป็นคนดี
คุณค่าของศิษย์ คือรางวัลชีวิตของเรา
คนเก่ง เพื่อพัฒนาประเทศชาติจากรุ่นสู่รุ่นเป็นเวลาสามสิบเอ็ดปี
เหตุการณ์คืนวันวานเนา หอบเรื่องราว งดงามเลิศหร
และได้มองเห็นความสำเร็จของเด็กนักเรียนของเราที่มีชีวิตที่ดีอยู่ในสังคม
แม้ไม่ยิ่งใหญ่แต่ภูมิใจ
และดำรงชีวิตอย่างมีความสุข
ในความเป็น
คติในการทำงาน
ศิษย์ด
โรงเรียนีคือครอบครัว
มีองค์ความรู้
ในครอบครัวต้องมีความสามัคคีปรองดองช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
สิ่งนี้ที่ครูมุ่งหวัง
และทำหน้าที่ของตนเองให้ดีเพื่อให้ครอบครัวมีความสุข
ต้องเปลี่ยนตามกาลเวลา
เพื่อนร่วมงานคือพี่น้อง พี่น้องต้องมีความรัก ความจริงใจ ให้อภัยต่อกัน ไม่สร้างปัญหาและไม่เห็นแก่ตัว
พาให้มาถึงฝั่ง
นักเรียนคือลูกหวังดี จริงใจ ทำให้ทุกอย่างไม่หวังสิ่งตอบแทน
จากนี้คงต้องละวางเคยใกล้ต้องไปไกลห่างทั้งที่ใจยังอาลัย ฝากครูรุ่นใหม่ขอส่งไม้แห่งอุดมการณ์ต้องสู้เพื่อกู้ความฝันสร้างตำนานครูดีสีไทย ถึงฟ้าเปลี่ยนผัน
นางสาววนิดา กิติโชควัฒนาตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านยี่งออำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส
ปณิธานอย่าแปรเปลี่ยนไป วอนผ่านใบงานสุดท้าย
เกิดเมื่อวันที่ สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้า
จากใจ ของครู
บิดานายยุทธสิทธิ์ กิติโชควัฒนา มารดา นางสุนี กิติโชควัฒนา ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านปาลอบาตะ และในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนบ้านยี่งอ
ครู เกษี
คติประจำใจคิดดีพูดดี
ยณต้องเปลี่ยนตามกาลเวลา
ทำดี และข้อคิดในการทำงาน จงปฏิบัติงานในหน้าที่และงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อประโยชน์สูงสุดของหน่วยงาน
เข็มนาฬิกา นำพาให้มาถึงฝั่ง บทบาทเคยมี จากนี้คงต้องละวางเคยใกล้ต้องไปไกลห่างทั้งที่ใจยังอาลัย ฝากครูรุ่นใหม่ขอส่งไม้แห่งอุดมการณ์ต้องสู้เพื่อกู้ความฝันสร้างตำนานครูดีสีไทย ถึงฟ้าเปลี่ยนผัน ปณิธานอย่าแปรเปลี่ยนไป วอนผ่านใบงานสุดท้ายจากใจของครู เกษียณ
นางสาวคนึงนิชชูสิงห์ ตำแหน่งครูคศสอง โรงเรียนบ้านทุ่งคา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้า บิดานายนอมชูสิงห์ มารดานางส้วนเรนุมาศ ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการโรงเรียนบ้านโต๊ะวะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ต่อมาได้ย้ายไปยังโรงเรียนอัยรานุสรณ์ อำเภอระแงะ โรงเรียนบ้านกุแวประชาอุทิศ อำเภอยี่งอ และโรงเรียนบ้านทุ่งคา อำเภอยี่งอคติประจำใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และข้อคิดการทำงาน ให้รู้จักหน้าที่ของตนเอง ให้ทุกคนรู้จักรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง ให้มีจิตเมตตา ความจริงใจ และมีความเสมอภาคต่อเพื่อนร่วมงานทุกคน
โลกใบนี้กว้างใหญ่มากมายที่เจ้าต้องรู้เจ้าจงเรีย รู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจให้เป็นคนเก่งคนดี จะไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำชัยให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อยวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี จะไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ
นางอมรรัตน์ อินนาค ตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนบ้านศาลาลูกไก่ อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่ คู่สมรส ร้อยตำรวจโทประสิทธิ์ อินนาค มีบุตรจำนวนสองคน ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ณ โรงเรียนบ้านจืองา อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โรงเรียนบ้านศาลาลูกไก่ คติประจำใจ อนาคตของเด็กๆอยู่ที่ความเอาใส่ใจของครูทุกคน และข้อคิดการทำงาน ครูที่ดีต้องสอนเด็กทั้งตัวและหัวใจ ต้องให้โอกาสเด็กเพื่อส่งต่อเด็กๆไปสู่อนาคตที่ดี
จะไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี จะไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตบนความดีงาม แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิต บนความดีงาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้า
นางบุญยืนมีเพน ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านปูตะ
ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่อง
เกิดเมื่อวันที่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้า บิดานายแดงชูตรัตน์ มารดา นางเสา ชูตรัตน์ และคู่สมรสพันจ่าเอกพิสิทธิ์มีเพน จำนวนบุตร สี่ คน ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ต่อมาได้ย้ายไปยังโรงเรียนบ้านปะลุกานากอ โรงเรียนบ้านกะลูแป โรงเรียนบ้านบือเจาะ และโรงเรียนบ้านปูตะ สำหรับคติประจำใจ ฝึกการเป็นผู้ให้แบบไม่คาดหวัง และข้อคิดในการทำงาน ฝึกให้อภัย คำนินทาและคำดูถูก
คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่างคนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ้ยดินไร้ค่า ใครเนามาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกขีดข้าง โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา
นางสาวอามีดะสู่หลง ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านเขาแก้ว อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส มาช่วยราชการโรงเรียนบ้านบูเกะกอตอ อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส เกิดเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้า บิดานายอาแซสู่หลง มารดานางแม่แอซอมะสาลาแล ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คติประจำใจทำวันนี้ให้ดีที่สุด และข้อคิดในการทำงาน ตั้งใจมุ่งมั่นพัฒนาและเสียสละ
โอ้เหนื่อยมาแสนนาน ง นั้นสิหนักช่างสมนา เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักพี่ก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักพี่ก็สุขเอ่ย
นายมูฮัมหมัดยาวารี กุลาม ตำแหน่งครูขศสอง โรงเรียนบ้านกาบุ อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่
สายลมโชยผ่าน
บิดานายมหามัดกุลาม
เป็นสัญญาณแห่งการเวลา
มารดานางยานีกุลาม และคู่สมรสนางสกิลากุลาม
เส้นทางที่สร้างสรรค์มา
จำนวนบุตร หกคน
ต้อง อำลาด้วยความอา
ประวัติการทำงานบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่
ลัย
สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
สถานะเปลี่ยน ความเกษียณนำทางห่างไกล
โรงเรียนนิคมพัฒนาแปดบ้านป่าไผ่ อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส
ทั้งที่ทุกลมหายใจ
ต่อมาได้ย้ายไปยังโรงเรียนบ้านบูเกะกอตอ
ผูกติดไว้
โรงเรียนบ้านลูโบปาเระ
กับคำว่าคร
โรงเรียนบ้านยาโงะ โรงเรียนบ้านนากอโรงเรียนบ้านโกแว
ู คุณค่าของศิษย์
และโรงเรียนบ้านกาบุคติประจำใจทำงานเพื่อหัวใจไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์จากวันที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิใจ
คือรางวัลชีวิตของเรา เหตุการณ์คืนวันนานเนา บอกเรื่องราว
และข้อคิดในการทำงาน
งดงามเลิศหร
ให้ทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ู แม้ไม่ยิ่งใหญ่แต่ภูมิใจ
อิคลาสโดยที่ไม่หวังผลประโยชน์หรือสิ่งตอบแทน
ในความเป็นคร
ทำงานอย่างเสมอต้นเสูมอปลายตามแบบอย่างสี่ข้อดังนี้
ศิษย์ดีมีองค์ความรู้
หนึ่ง สัจจะความซื่อสัตย์
สิ่งนี้ที่ครูมุ่งหวัง
สอง เผยแพร่ความรู้ สาม อามานะห์
คร
ความรับผิดชูอบ
เกษี
และ สี่ฟาตอนะห์
ยณต้องเปลี่ยนตามกาลเวลา
ความเฉลียวฉลาด
เข็มนาฬิกา นำพาให้มาถึงฝั่ง บทบาทเคยมี จากนี้คงต้องละวางเคยใกล้ต้องไปไกลห่างทั้งที่ใจยังอาลัย ฝากครูรุ่นใหม่ขอส่งไม้แห่งอุดมการณ์ต้องสู้เพื่อกู้ความฝันสร้างตำนานครูดีสีไทย ถึงฟ้าเปลี่ยนผัน ปณิธานอย่าแปรเปลี่ยนไป วอนผ่านใบงานสุดท้าย
นางสายเพชรสุขสุพรรณตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านกาเด็ง
จากใจ ของครู
อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส
เกษี
เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดธันวาคม
ยณ
สองพันห้าร้อยสี่ บิดานายแสน บุตรวงศ์ มารดานางพุ่มบุตรวงศ์ และคู่สมรสนายสมพศ สุขสุพรรณ จำนวนบุตรสองคน ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ครูเกษี
ณโรงเรียนบ้านไอกรอสอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส
ยณต้องเปลี่ยนตามกาลเวลา
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โรงเรียนบ้านบุเกะบากง
เข็มนาฬิกา
อำเภอยี่งอ
นำพาให้มาถึงฝั่ง
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียนชุมชนบ้านน้ำน้อย อำเภอหาดใหญ่
บทบาทเคยม
และในปี สองพันีห้าร้อยห้าสิบเจ็ดโรงเรียนบ้านกาเดงอำเภอยี่งอจนถึงปัจจุบัน
จากนี้คงต้องละวา งเคยไกลต้องไปไกลห่าง
สำหรับคติประจำใจทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ทั้งที่ใจยัง
และมีความสุขกับสิ่งที่ทำ
อาลัย
ข้อคิดในการทำงาน มีความรักสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว และร่วมแก้ปัญหาอย่างมีสติ
ฝากครูรุ่นใหม่ขอส่งไม้แห่งอุดมการณ์ต้องสู้เพื่อกู้ความฝันสร้างตำนานครูดีสีไทย ถึงฟ้าเปลี่ยนผัน ปณิธานอย่าแปรเปลี่ยนไป วอนผ่านใบงานสุดท้ายจากใจของครู เกษียณ
ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาจารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัยคุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอบเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำ